รู้กันยัง น้ำยาล้างจานช่วยกำจัดแมลงได้นะคะ รู้กันยัง รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะคะ ช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่า ในหลายพื้นที่นะคะที่ยังคงมีน้ำท่วมขัง มีปัญหาที่มักเกิดขึ้นและส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน คือปัญหาด้านแมลงและสัตว์พิษ ชนิดต่างๆที่มากับน้ำท่วม โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คืออะไรที่ร้ายกว่าเสือก็คือยุงนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือยุง ยุงลายพาหนะนำโรคไข้เลือดออก ซึ่งการแพร่ระบาดมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นมากทุกปี จึงได้กำชับหน่วยงานในพื้นที่ให้ควบคุมป้องกันโรค โดยใช้สารเคมีกำจัดลูกน้ำและยุงลายประจำนะคะ อันนี้คือใช้เป็นปกติใช้เป็นประจำอยู่แล้วก็คือสารเคมีกำจัดลูกน้ำและยุงลาย แต่ทีนี้อาจอาจอะไรอาจประสบปัญหาไม่สามารถยับยั้งการระบาดของโรคทันเวลานะคะ คือใช้ไปแล้วก็ยังไม่สามารถระงับได้ทันเวลาหรือหรือทันท่วงทีนะคะ หรือบางทีก็ ไม่สามารถอาสารเคมีมากำจัดได้นะคะ ช่วงที่ต้องการเราก็ไม่สามารถกำจัดได้ จึงจึงแนะนำนะคะ จึงได้แนะนำประชาชนในพื้นที่น้ำท่วม สามารถกำจัดลูกน้ำและยุงลายด้วยวิธีที่ง่ายและวัสดุที่หาใช้มีอยู่ใกล้ตัวนะคะ มีใช้อยู่ในบ้านก็ได้แก่น้ำยาล้างจาน ผงซักฟอกหรือแชมพู ซึ่งมีสารลดแรงตึงผิวที่สามารถทำลายระบบการหายใจ และทำให้ยุงตายในที่สุดที่ผ่านมาพบว่ายุงเริ่มดื้อสารเคมีฉีดพ่น ทีนี้เราก็เปลี่ยนมากำจัดได้นะคะ โดยการใช้น้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอกหรือแชมพู ทีนี้มีปัญหาอีกจะใช้ยังไงอ่ะก็โดยการเอาไปผสมกับน้ำละลายในน้ำนะคะ แล้วฉีดใช้ฉีดพ่นนะคะ ตามซอกตามมุมนะคะ แต่อย่าเยอะเกินไปเดี๋ยวมันลื่นล้ม ถลำถลายอีก ใช้แต่พอประมาณนะคะ บริเวณไหนยุงเยอะก็ฉีดตรงนั้นนะคะเอาเองนะคะว่าแบบไหนที่เหมาะสำหรับผู้ใช้แนะนำเลยนะคะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องยายฉิมด้วยนะคะ